ทำอย่างไรจะให้ผู้เรียนเนี่ยเขาเรียนรู้อย่างมีความหมายมีคุณค่า ทำอย่างไรที่จะให้การเรียนรู้ของเขาเป็นการการเรียนรู้เนี่ยเป็นการเสริมสร้างศักยภาพเฉพาะบุคคล ทำอย่างไรที่จะให้การเรียนรู้เนี่ยมันเป็นการเรียนรู้ได้ด้วยตนเอง ใช่ไหมครับเป็นการเรียนรู้ที่สร้างสรรค์นวัตกรรมเป็นการเรียนรู้ที่เอาไปใช้ในชีวิตจริงได้นะครับและเป็นการเรียนรู้ที่สามารถทำให้เกิดรายได้ เกิดรายได้ระหว่างเรียนเข้ามานะฮะ ทำอย่างไรนะมีหลายโรงเรียนทำได้นะครับ เด็กประถมเข้ามาเรียนเนี่ยจบป หก ปุ๊บเนี่ยมีเงินกลับไปเป็นคนละหลายพันอย่างเงี้ย มีตัวอย่างของโรงเรียนที่ทำได้แล้ว นะครับ อันนี้คือในเชิงรูปแบบของการเรียนรู้ ในแง่ของระบบนิเวศเพื่อการเรียนรู้หรือทรัพยากรเพื่อการเรียนรู้ใช่ไหมครับมันจะมี อะไรหลายๆอย่างที่ต้องให้ความสนใจนะ เช่นแหล่งเรียนรู้จากชีวิตจริงแหล่งเรียนรู้รายบุคคลแหล่งเรียนรู้ออนไลน์ใช่ไหมแหล่งเรียนรู้ในแง่ของการลงมือปฏิบัติ นะคือพื้นที่เพื่อการปฏิบัติการของเด็กอาจจะมี นะเรียนเกษตรก็ต้องมีแปลงผัก ใช่ไหมไม่ใช่แปลงผักก็อาจจะต้องมี กระถางนะมีขวดมีอะไรต่างๆที่ทำกันในโรงเรียนอะไรต่างๆเนี่ย นะครับนะ เรื่องของ แหล่งเรียนรู้ก็จะมีเยอะแยะอันนี้เป็นเรื่องของนะ co-learning space เป็นเรื่องของระบบนิเวศเพื่อการเรียนรู้อะไรต่างๆเหล่านี้นะครับ นะ เพราะฉะนั้นเมื่อเมื่อมีรูปแบบการเรียนรู้นะครับมีทรัพยากรเพื่อการเรียนรู้ที่เหมาะสมแล้วก็ถึงไปพูดกันถึงเรื่องการประเมินการเรียนรู้ซึ่งต้องเปลี่ยนไปนะครับ ไม่ใช่เป็นการสอบ แต่ทำยังไง ผู้เรียนต้อง self evaluate ได้ไหม self assessment ได้ไหมเรียนเขาต้องประเมินตัวเขาเองใช่ไหมครับต้องมีการประเมินแบบ collaborative evaluation ก็คือคนอื่นก็ร่วมประเมินด้วยนะครับประเมินเพื่อให้การข้อมูลย้อนกลับนะครับประเมินการนำไปใช้ในชีวิตจริงประเมินเพื่อการพัฒนาประเมินเพราะฉะนั้นการประเมินไม่ใช่การประเมินประเภทให้คะแนนตัดเกรด นะ คือเป็นการประเมินตามสภาพความเป็นจริงการประเมินเพื่อการพัฒนาอะไรต่างๆ